สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระการเรียนรู้หน้าที่พลเมือง สำหรับในวันนี้นะคะ จะเป็นหัวข้อกฎหมายเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ กฎหมายครอบครัวเป็นบทบัญญัติข้อกำหนดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางครอบครัว ตั้งแต่การหมั้นไปจนถึงการสมรส ความสัมพันธ์ในครอบครัว และการขาดความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็มีสามหัวข้อด้วยกันคือ หนึ่ง การหมั้น สอง การสมรส สาม ความสัมพันธ์ระหว่างบิดามารดากับบุตรค่ะ มาที่หัวข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการหมั้นนะ การหมั้นเป็นการทำสัญญาระหว่างชายกับหญิงว่าต่อไปจะสมรสกัน โดยมีเงื่อนไขสองหัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง อายุของคู่หมั้น สอง ความยินยอมจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองค่ะ มาดูที่เงื่อนไขแรกนะคะ อายุของคู่หมั้น ชายและหญิงคู่หมั้นต้องมีอายุอย่างต่ำ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ การหมั้นที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขนี้ถือเป็นโมฆะค่ะ เงื่อนไขที่สองนะคะ ความยินยอมของบิดามารดาหรือผู้ปกครอง ถ้ายังเป็นผู้เยาว์นะคะ ต้องได้รับการยินยอมจากทั้งบิดามารดาหรือผู้ปกครองค่ะ มิฉะนั้นการหมั้นจะตกเป็นโมฆียะ การหมั้นจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อชายได้ส่งมอบหรือโอนทรัพย์อันเป็นของหมั้นให้แก่ฝ่ายหญิง เพื่อเป็นหลักฐานว่าจะสมรสกับหญิงนั้นค่ะ เมื่อหมั้นแล้วนะคะ ให้ของหมั้นตกเป็นสิทธิ์แก่ฝ่ายหญิง เปรียบเทียบกรณีที่ฝ่ายหญิงต้องคืนหรือไม่ต้องคืนของหมั้นนะคะ กรณีแรกนะคะ กรณีที่ฝ่ายหญิงต้องคืนของหมั้นนะ ก็จะมีได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายหญิงไม่ยอมไปจดทะเบียนสมรส สอง ฝ่ายชายบอกเลิกสัญญาหมั้นเมื่อมีเหตุ ส่วนกรณีที่ฝ่ายหญิงต้องไม่ต้องคืนของหมั้นนะคะ ก็คือ หนึ่ง ฝ่ายชายไม่ยอมไปจดทะเบียนสมรส สอง ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงปล่อยปละละเลย ไม่ดำเนินการจดทะเบียนสมรส สาม ชายหรือหญิงคู่หมั้นเสียชีวิตก่อนสมรส และ สี่ ฝ่ายหญิงบอกเลิกสัญญาหมั้นเมื่อมีเหตุ หัวข้อต่อมานะคะ การสมรส การสมรสเนี่ยเป็นการทำสัญญาตกลงเป็นสามีภรรยากันระหว่างชายหญิง โดยกฎหมายได้กำหนดเงื่อนไขของการสมรสไว้ดังนี้นะคะ หนึ่ง การสมรสจะทำได้ก็ต่อเมื่อชายและหญิงมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ หากมีอายุต่ำกว่านี้ต้องให้ศาลอนุญาต ซึ่งจะต้องมีเหตุผลอันสมควรค่ะ สอง นะคะ ชายหรือหญิงที่เป็นบุคคลวิกลจริต หรือศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ จะทำการสมรสไม่ได้ สาม ชายหรือหญิงซึ่งเป็นญาติสืบสายโลหิตกัน เช่น พ่อหรือแม่กับลูก พี่น้องร่วมบิดามารดากัน หรือเป็นพี่น้องร่วมแต่เพียงบิดาหรือมารดากัน จะสมรสกันไม่ได้ สี่ ผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมจะสมรสกันไม่ได้ ห้า ชายหรือหญิงจะทำการสมรสในขณะที่ตนมีคู่สมรสอยู่แล้วไม่ได้ หก ถ้าชายหรือหญิงฝ่ายใดมีอายุยังไม่ครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ฝ่ายนั้นต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองเสียก่อนนะคะ เจ็ด หญิงที่เคยสมรสแล้วแต่สามีเสียชีวิตนะคะ หรือการสมรสครั้งก่อนสิ้นสุดลงโดยเหตุอื่น เช่น การหย่า จะสมรสใหม่ได้ก็ต่อเมื่อการสมรสครั้งก่อนสิ้นสุดไปแล้วไม่น้อยกว่า สามร้อยสิบ วัน เว้นแต่จะสมรสกับคู่สมรสเดิม คลอดบุตรระหว่างนั้น มีใบรับรองแพทย์ว่ามิได้ตั้งครรภ์ หรือมีคำสั่งของศาลให้สมรสได้ แปด การสมรสจะต้องจดทะเบียนสมรส และ เก้า ชายหญิงจะต้องแสดงความยินยอมเป็นสามีภรรยากัน โดยเปิดเผยต่อหน้านายทะเบียน และนายทะเบียนต้องบันทึกความยินยอมนั้นไว้ด้วย อ่ะ การสมรสนะคะ ที่ถูกต้องตามเงื่อนไขของกฎหมายเนี่ย จะก่อให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาสองประการด้วยกันนะคะ หนึ่ง คือความสัมพันธ์ทางครอบครัว สอง ความสัมพันธ์ทางทรัพย์สิน มาดูที่หัวข้อแรกนะคะ ความสัมพันธ์ทางครอบครัว หนึ่ง คือกฎหมายเนี่ยกำหนดให้สามีภรรยาต้องอยู่กินร่วมกันฉันสามีภรรยา สอง ต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกันตามความสามารถและฐานะของตน สาม ในกรณีที่ศาลสั่งให้สามีหรือภรรยาเป็นคนไร้ความสามารถ หรือเสมือนไร้ความสามารถ สามีภรรยาย่อมได้เป็นผู้อนุบาลหรือผู้พิทักษ์ และต้องให้การอุปการะเลี้ยงดูอีกฝ่ายตามสมควร ต่อมานะคะเป็นความสัมพันธ์ทางทรัพย์สินค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นสินส่วนตัวแล้วก็สินสมรสนะคะ มาดูที่สินส่วนตัวก่อนนะ สินส่วนตัวนะคะเป็นกรรมสิทธิ์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ สามารถจัดการเองได้เลยนะ แล้วก็เป็นทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอยู่ก่อนสมรสนะคะ เป็นทรัพย์สินที่เป็นเครื่องใช้สอยส่วนตัว เครื่องมือประกอบอาชีพ ทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างสมรสโดยการให้โดยเสน่หาหรือรับมรดกนะคะ สำหรับภรรยานะคะของมั่นจะถือเป็นสินส่วนตัวของภรรยาค่ะ ต่อมานะคะสินสมรสนะคะ สามีภรรยาจะต้องเอ่อจัดการสินสมรสร่วมกันนะคะ หรือได้รับความยินยอมจากอีกฝ่าย เป็นทรัพย์สินที่คู่สมรสได้มาระหว่างสมรส เช่นเงินเดือนหรือว่าโบนัสนะคะ แล้วก็เป็นทรัพย์สินที่คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาในระหว่างสมรสโดยพินัยกรรมหรือการให้เป็นหนังสือ ซึ่งพินัยกรรมหรือหนังสือให้เนี่ยได้ระบุว่าทรัพย์สินนั้นเป็นสินสมรส แล้วก็ทรัพย์สินที่เป็นดอกผลของสินส่วนตัว เช่น ดอกเบี้ยเงินกู้ก็ถือเป็นสินสมรสเช่นกันค่ะ เมื่อการสมรสสิ้นสุดลงนะคะ จะต้องมีการแบ่งสินสมรสระหว่างชายกับหญิงนะคะ โดยนำเอาสินสมรสมาแบ่งเท่าๆกันนะคะ แต่ถ้าฝ่ายใดจำหน่ายสินสมรสไปนะคะ โดยไม่ได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่ง จะต้องนำเอาสินส่วนตัวของตนเองมาชดใช้นะคะ ในทางกฎหมายนะคะ การสมรสเนี่ยจะสิ้นสุดลงด้วยปัจจัยที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง ศาลพิพากษา สอง คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิต สาม การหย่า ได้แก่การหย่าโดยความยินยอมของทั้งสองฝ่าย และการหย่าโดยคำพิพากษาของศาลค่ะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อที่สาม ความสัมพันธ์ระหว่างบิดามารดากับบุตร ก็จะแบ่งออกเป็นการเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ แล้วก็การรับบุตรบุญธรรมนะคะ อันนี้จะเป็นหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กัน อ่ะ มาดูที่หัวข้อแรกนะคะ การเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายนะคะ การเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายและการรับรองบุตรนะคะ เด็กที่เกิดจากบิดามารดาซึ่งจดทะเบียนสมรสกัน แม้จะมีการเพิกถอนภายหลังก็ตามนะคะ หรือเกิดภายใน สามร้อยสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่การสมรสสิ้นสุดลงนะคะ กฎหมายสันนิษฐานว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของชายผู้เคยเป็นสามีค่ะ เด็กซึ่งเกิดจากบิดามารดาที่มิได้สมรสกันเนี่ยย่อมเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของมารดาเพียงฝ่ายเดียวนะคะ ต่อมาที่หัวข้อการรับบุตรบุญธรรมนะคะ การรับบุตรบุญธรรมหมายถึงการจดทะเบียนรับบุตรของผู้อื่นมาเลี้ยงดูเป็นบุตรของตนเอง โดยดำเนินการตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ประกอบกับพระราชบัญญัติการรับรองบุตรบุญธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เงื่อนไขพื้นฐานของการรับบุตรบุญธรรมนะคะ จะประกอบไปด้วยอายุแล้วก็ความยินยอมค่ะ โดยบุคคลที่จะรับผู้อื่นเป็นบุตรบุญธรรมนะคะ จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ แล้วก็ต้องแก่กว่าผู้ที่ตนจะรับเป็นบุตรบุญธรรมอย่างน้อย สิบห้า ปีค่ะ แล้วก็ถ้าผู้เยาว์นะคะ กรณีที่ผู้เยาว์เนาะ จะต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาโดยกำเนิดนะคะ แล้วก็ถ้ามีคู่สมรสนะคะ จะต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสค่ะ ผลของการรับบุตรบุญธรรมนะคะ การจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมมีผลให้บุตรบุญธรรมเนี่ยมีฐานะเสมือนบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเลยนะคะ เช่น มีสิทธิ์ใช้ชื่อสกุลนะคะ มีสิทธิ์รับมรดกค่ะ บุตรบุญธรรมจะไม่สูญเสียสิทธิ์และหน้าที่ของครอบครัวที่กำเนิดมานะคะ เช่น มีสิทธิ์รับมรดกของบิดามารดาโดยกำเนิดได้ค่ะ และการรับบุตรบุญธรรมนะคะ มีทางเลิกได้โดยการจดทะเบียนเลิก ตามความยินยอมของบุตรบุญธรรมที่บรรลุนิติภาวะแล้ว กับผู้รับบุตรบุญธรรมค่ะ หรือเมื่อมีการสมรสระหว่างบุตรบุญธรรมกับผู้รับบุตรบุญธรรม อ่ะนะคะ แล้วก็ครูมีคำนะคะ มีคำศัพท์เนอะที่นักเรียนอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะ หรือว่าแยกไม่ออกระหว่างคำว่าโมฆะ โมฆกรรม โมฆียะ โม โมฆียกรรมนะคะ ครูก็มีความหมายมาฝากให้นักเรียนได้รู้เพิ่มเติมนะคะ อ่ะ มาดูที่สองคำแรกนะคะ โมฆะกับโมฆกรรมนะ โมฆะนะคะ หมายความว่าเสียเปล่า ไม่มีผลบังคับ หรือผูกพันทางกฎหมายนะคะ เช่น สัญญาเป็นโมฆะนะ ดังนั้นนะคะ โมฆกรรมจึงมีความหมายว่านิติกรรมที่เสียเปล่า ไม่มีผลบังคับ หรือผูกพันตามกฎหมาย ถือเป็นนิติกรรมที่เสียเปล่ามาตั้งแต่ต้น เสมือนไม่เคยเกิดนิติกรรมนั้นขึ้นเลยนะคะ ต่อมานะคะคำว่าโมฆียะกับโมฆียกรรมนะคะ มาดูที่คำว่าโมฆียะก่อนนะโมฆียะความหมายความว่าอาจจะเป็นโมฆะได้นะคะเมื่อมีการบอกล้างหรือมีผลสมบูรณ์เมื่อมีการให้สัตยาบันนะคะดังนั้นเนี่ยโมฆียะจึงหมายความว่านิติกรรมที่สมบูรณ์ใช้บังคับกันได้ตามกฎหมายตั้งแต่ทำนิติกรรมจนกว่าจะถูกบอกล้างนะคะซึ่งหากถูกบอกล้างก็จะทำให้นิติกรรมนั้นเป็นโมฆะนะคะย้อนไปถึงขณะเริ่มทำนิติกรรมนะอ่ะก็จบไปสำหรับเนื้อหานะคะของการหมั้นการสมรสแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างบิดามารดากับบุตรเนาะทีนี้นะคะจะเข้าสู่ช่วงตอบคำถามและกรณีศึกษานะคะก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการคิดหาคำตอบที่ครูนำเอามาถามนะคะ มาเริ่มที่ข้อแรกเลยนะคะชายและหญิงสามารถกระทำการหมั้นได้ก็ต่อเมื่อมีอายุเท่าไหร่ครูจะให้เวลานักเรียนประมาณห้าวิในการคิดหาคำตอบนะคะอ่าคำตอบก็คือ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ค่ะต่อมาคำถามข้อที่สองการสมรสจะทำได้เมื่ออายุเท่าไหร่คำตอบนะคะคือ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ค่ะหรือหากมีอายุต่ำกว่านี้นะคะก็ต้องให้ศาลอนุญาตซึ่งจะต้องมีเหตุผลอันสมควรค่ะคำถามข้อที่สามแล้วนะคะของมั่นเมื่อชายหญิงสมรสกันของมั่นจะตกเป็นของผู้ใดมาดูคำตอบนะคะตกเป็นของฝ่ายหญิงค่ะคำถามข้อที่สี่สินสมรสหมายถึงอะไรจำกันได้ไหมเอ่ยว่าหมายถึงอะไรอ่าคำตอบนะคะคือดอกผลของสินส่วนตัวและสินสมรสทรัพย์สินที่ได้มาหลังแต่งงานนะคะแล้วก็มรดกที่ถูกระบุให้เป็นสินสมรสนะคะต่อข้อที่ห้ากันเลยนะคะบุคคลที่สามารถรับคนอื่นเป็นลูกบุญธรรมได้ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่ากี่ปี คำตอบคือไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะ ข้อที่หกนะคะ ผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมต้องมีอายุห่างกันกี่ปี จำได้ไหมเอ่ย คำตอบนะคะคือ สิบห้า ปีค่ะ คำถามข้อที่เจ็ดนะคะ หญิงที่เคยสมรสแล้วจะสมรสใหม่ได้ก็ต่อเมื่อการสมรสครั้งก่อนสิ้นสุดไปแล้วไม่น้อยกว่ากี่วัน คำตอบนะคะ สามร้อยสิบ วันค่ะ คำถามข้อที่แปดนะคะ สามีทำงานหาเงินเลี้ยงดูภรรยาซึ่งเป็นแม่บ้าน ถือเป็นความสัมพันธ์ทางครอบครัวหรือความสัมพันธ์ทางทรัพย์สิน คำตอบนะคะ ความสัมพันธ์ทางครอบครัวค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นกรณีตัวอย่างนะ นายเจตกับนางสาวทิวา รักใคร่ชอบพอกัน ต่อมานะคะ นายเจตเนี่ยได้นำแหวนเพชรนะคะ หนึ่งวงมามั่นนางสาวนางทิวา นางสาวทิวานะคะ ซึ่งนางสาวทิวาเนี่ยก็รับมั่นด้วยความเต็มใจนะคะ แต่ต่อมานางสาวทิวาเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ ตามกฎหมายทางฝ่ายนางสาวทิวาต้องคืนแหวนมั่นให้แก่ฝ่ายนายเจตหรือไม่ เพราะเหตุใด อ่ะ คำถามข้อนี้นะคะ เป็นกรณีตัวอย่างที่ยาวนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้เวลาในการคิดหาคำตอบเพิ่มนะคะอ่านะคะ คำตอบก็คือไม่ต้องคืนของมั่นนะคะ เนื่องจากกฎหมายได้ระบุเอาไว้นะคะ ระบุไว้ว่าอะไรนะคะ เรานักเรียนอาจจะย้อนนะคะ ย้อนคลิปไปดูช่วงที่มีการพูดถึงการมั่นนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ กรณีตัวอย่างที่สองนะคะ นายรมนะคะ รักใคร่ชอบพอกับนายเมฆนะคะ จึงอยากจะจดทะเบียนสมรสนะคะ เพื่อเป็นคู่สมรส เอ่อ คู่สามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ นายรมและนายเมฆสามารถจดทะเบียนสมรสได้หรือไม่ เพราะเหตุใด ได้ไหมเอ่ย คำตอบข้อนี้นะคะก็คือไม่สามารถจดทะเบียนสมรสได้นะคะ เนื่องจากกฎหมายกำหนดให้ชายและหญิงเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถจดทะเบียนสมรสได้ กรณีตัวอย่างข้อที่สามนะคะ เจ อายุ สิบแปด ปี รักใคร่ชอบพอกับจีน อายุ สิบหก ปี ทั้งสองต้องการสมรสกันจึงไปขออนุญาตจากพ่อแม่นะคะ ซึ่งพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็เห็นด้วย เพราะต้องการให้ลูกของตนเป็นฝั่งเป็นฝา เจกับจีนจะสามารถสมรสกันได้หรือไม่ เพราะเหตุใด อ่ะ ดูคำตอบเลยนะคะ สมรสกันไม่ได้นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นโมฆียะนะ เพราะจีนนะคะยังอายุไม่ครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ ถึงแม้ว่าพ่อกับแม่จะอนุญาตก็ตามนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ กรณีสุดท้ายนะคะ กรณีตัวอย่างข้อที่สี่นะคะ โจทย์จะยาวนิดหนึ่งนะ นายดินกับนางเดือนเป็นสามีภรรยากัน แต่ไม่มีบุตรเป็นของตนเอง นายดินจึงอยากรับบุตรบุญธรรม โดยได้รับความยินยอมจากนางเดือนแล้ว นายดินจึงได้จดทะเบียนรับเด็กชายนนท์มาเป็นบุตรบุญธรรมนะคะ ดังนั้นเด็กชายนนท์จึงเป็นบุตรบุญธรรมของนายดินและนางเดือนใช่หรือไม่ และหากในอนาคตนายดินเสียชีวิตโดยไม่ได้เขียนพินัยกรรม เด็กชายนนท์จะมีสิทธิ์รับมรดกของนายดินหรือไม่ เพราะเหตุใด อ่ะ ข้อนี้นะคะจะมี คำถามสองคำถามด้วยกันนะคะ คำถามแรกนะคะก็คือตรงนี้นะคะ เด็กชายนนท์จึงเป็นบุตรบุญธรรมของนายดินและนางเดือนใช่หรือไม่นะคะ และคำถามที่สองนะคะ หากในอนาคตนายดินเสียชีวิตโดยไม่ได้เขียนพินัยกรรมนะคะ เด็กชายนนท์จะมีสิทธิ์รับมรดกของนายดินหรือไม่เพราะเหตุใด คำถามแรกก็จะเกี่ยวข้องกับ บุตรบุญธรรมใช่ไหม แล้วก็คำถามที่สองเนี่ยจะมี เนื้อหาเกี่ยวข้องกับมรดกนะคะ ซึ่งใน คลิปนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของมรดกนะคะ นักเรียนก็ลองแสดงความคิดเห็น ของตัวเองมาก่อนก็ได้เนาะ อ่ะ ดูเฉลยเลยนะคะ เด็กชายนนท์นะคะ จะถือเป็นบุตรบุญธรรมของนายดิน แต่ไม่ถือว่าเป็นบุตรบุญธรรมของนางเดือนนะคะ เพราะนางเดือนเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนรับเด็กชายนนท์เป็นบุตรบุญธรรมนะคะ เพียงแต่ยินยอมให้นายดินรับเป็นบุตรบุญธรรมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ประเด็นคำถามที่สองเกี่ยวกับมรดกนะคะ เด็กชายนนท์เนี่ยมีสิทธิ์ได้รับมรดกของนายดิน เนื่องจากบุตรบุญธรรมนะคะ จะอยู่ในฐานะผู้สืบสันดานเป็นทายาทโดยธรรมนั่นเองนะคะ อ่าก็จบแล้วนะคะสำหรับกฎหมายครอบครัวที่ครูพูดถึงสามหัวข้อนะคะ อ่าสามหัวข้อที่พูดมามีอะไรบ้างนะคะหนึ่งคือการหมั้นสองการสมรสแล้วก็สามความสัมพันธ์ระหว่างบิดามารดากับบุตรนะคะ ก็หลังก่อนที่จะจบกันไปนะคะครูก็มีคำถามชวนคิดนะคะฝากให้นักเรียนเนี่ยไปคิดเป็นการบ้านนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนรู้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ